ครับเหตุการณ์นี้เป็นยังไงครับที่เราได้
เหตุการณ์นี้เหรอคะ
เขาติดต่อมายังไง
อันดับแรกลูกค้าติดต่อมาขอเช่ารถ
ครับ
3 วัน ขอรับรถที่ สถานีรถไฟ
ครับ
ค่ะบ่ายช่วงบ่าย 2อันดับแรกก็ขอเช็คก่อนลูกค้าเขาขอให้ลูกค้าส่งบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่มา
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เราจะเอาเช็คในกลุ่มค่ะว่ามีลูกค้ามีบัตรที่ไหนบ้างเคยเช่าซื้อที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็เช็คมาก็แล้วก็ในระบบมันจะมีระบบของ เช่ารถเนี่ยค่ะจะมีในระบบเช็คว่า ชื่อเนี้ยเลขเนี้ยมีประวัติก่อการร้ายหรือว่าอะไรยังไงบ้างก็เช็คมาก็มีประวัติ
อ่า
รับจำนำรถเช่ารถไปจำนำแล้วก็ มีหมายจับ ก็เลยลูกค้าติดต่อมาก็ปล่อยแล้วก็ตามนี้เลย
ก็เราได้ประสานตำรวจยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อตอนแรกก็ติดต่อหาพี่ให้พี่ช่วยให้หน่อยบอกว่า ถ้าอยากให้เขาคือหลายครั้งแล้วอะค่ะหลายครั้งแล้วของทีมงานที่โดนไป
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ยังจับไม่ได้สักทีนึงเหมือนกับลอยนวลอยู่เหมือนเดิมปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ยังมาเช่ารถอยู่ได้
ครับ
ก็เลยให้พี่เขาประสานงานให้กับตำรวจลง จับให้หน่อย
แล้ววันนี้เป็นการซ้อนแผน
ซ้อนแผนค่ะซ้อนแผนค่ะ
อยากฝากเตือนพวกทำธุรกิจรถเช่ายังไงบ้างครับหรือว่า
ค่ะธุรกิจรถเช่าก็ฝากเตือนก็ บางครั้ง อย่าเห็นว่าลูกค้ามาแล้วในรูปแบบที่ว่าเช่าหลายวันแล้วก็ให้ราคาถูกตัดราคาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดราคาก็ลูกค้าต้องเช็คประวัติลูกค้าให้ดีนิดนึงเพราะลูกค้าก็มาหลายรูปแบบเหมือนกันค่ะมาในจองตั๋วเครื่องบินลงมาเพื่อจะเอารถเราก็มีนั่งรถไฟมาเพื่อจะเอารถเราก็มีค่ะ
อืม อันนี้เราเคยเจอ
เคยเจอแล้วค่ะเคยเจอเป็นประสบการณ์แล้วก็ครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ดูจากเขามีหมายจับค่ะเขามีหมายจับ